กดแล้วอ้าย ผมปล่อยแล้วนี่ ไปแล้ว แต่อยู่นี่คือบ่ขึ้นวะ อยู่ในช่องผม บ่ทันได้ขึ้นเด้ เห็นบ่อ้าย เดี๋ยวผมออกมาเบิ่งให้ เอ้า บัดอันอยู่นี่ก็บ่เห็นคือกันแหมอ้าย หรือว่ามันบ่ได้บ่ หรือจั่งใด บ่เห็นว่ะ หรือต้องเอาใหม่ ต้องเฮ็ดใหม่บ่ หรือจั่งใด เข้าไปแก้ จัก ผมก็จำบ่ได้ หรือว่าต้องเข้าไปแก้ใหม่ เดี๋ยวก่อนนะ เข้าไป Google Chrome อะเนาะ Google Chrome เดี๋ยวก่อนนะ มันก็ขึ้นว่าไลฟ์อยู่เด้ อยู่หลังบ้านนี่ ขึ้น บัดนี้ไป เฮาสิเบิ่งได้หม่องใดเนาะบัดนี้ กากบาทบ่มีดอกหน่วยตานี่ แต่ว่าหน่วยตาบ่เขียวบัดนี้ หน่วยตาดำ แต่ เอ้า มันขึ้นมาเป็นอั่นภาษาอังกฤษอีกแล้ว อ้ายเอ๋ย <laughs> โอ้ย แต่ก็ไปหน่วยตานะ หรือว่าเราต้องเข้าไปหม่องอั่นรูปดินสอนี่ เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งหม่องรูปดินสอดิ มันเป็นยังไง เดี๋ยวก่อน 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 โทรศัพท์ก็บึบบาบบึบบาบอยู่ อันเครื่องนั้นก็ได้ ภาษาอังกฤษน่ะ ผมก็เลยบ่รู้ว่าอันใดเป็นอันสาธารณะ อันใดบ่เป็นสา ผมก็เลยบ่รู้เลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อ แตะเข้าไปหน่วยตาปุ๊บ มันสิขึ้นมา อิหยังนี่ ออฟ อิหยังนี่ ครับ ครับ หนึ่ง มีสามแถว มีสามแถว แตะแล้ว แตะแล้ว เฮ็ดจั่งใดบัด วิดีโออันนี้ล่ะมันบ่ได้ อ้ายเอ๋ย